สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคน สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ออกมามื้อนี้หายายแปบ่เห็นพี่น้อง เมือบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย อีซีมาเอาเมือเมื่อกี้นี่พี่น้อง เมือกินดอง โอ้ ผัวยายแปขุดขุมหมากโมอยู่ เบี้ยเฮาก็เหลือส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย เหลือบ่หลายปานใด พ่อน้องดำก็ลงมาขุด พ่อน้องดำก็สิปลูกคือกันพี่น้อง แล้วก็สิเอาเบี้ยในนี้แหละปลูก แบ่งกัน แล้วก็สิเอาไปปลูก ปลูกพอได้ให้ลูกเพิ่นกินเพิ่นว่า สิย่างขึ้นไปเบิ่งทางเทิงพี่น้อง แถวนี้ปลูกแล้วเบิดแล้วเด้นี่เนาะ ไฮ่ลุ่ม ไฮ่ทางลุ่มพู้นก็ปลูกแล้วแล้วบ่เนาะ แถวนี้ปลูกแล้วแล้วพี่น้อง เพิ่นแค่ปลูกเมื่อเช้านี่ ม่วนมันติด ขึ้นมาแล้วพี่น้อง เบิ่งดูนี่ นี่ ม่วนมันติด ม่วนมันงามนี่พี่น้อง เห็นบ่ มันก็สิงามแน่ สิปกปากขุมแล้วเด้นี่ ม่วนเพิ่นงามก็เด้ มันกำลังติด แม่นหยังอันนี้ ผู้ใดเพิ่นมาหดอันนี้ บัวตายคาสะเลงเงงอยู่ สรุปแล้วไฮ่นาที่เราปลูกหมากโม หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่เป็นแถว หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ประมาณ 20 กว่าไฮ่พู้นล่ะพี่น้อง ประมาณ 20 กว่าไฮ่ ดูนี่พี่น้อง โอ้ หิ้วขึ้นมาพี่นำเลย เออ ไฮ่เทิงน่ะพ่อเฒ่าเอาบ่ เออ เพิ่นเอาจักไฮ่
ไฮ่เดียว
เพิ่นเอา เพิ่นสิเอาเบี้ยจักอัน จักต้นจ้ะพ่อเฒ่า
100 เบี้ย
100 บ่
คุ้มนี่ 200
อันนี้ของซุมเฮาพี่น้อง ตัวนี้ขึ้นไปนี่ ซุมเฮายังอีกสาม ยังอีกขุดหนึ่งไฮ่ สองไฮ่ สามไฮ่ สี่ ทั้งไฮ่นี่พี่น้อง ไฮ่นี่สิบ่ได้หดปานใด เพราะว่าดินมันสุ่ม มันใกล้หนอง ยืนไปเบิ่งซุเพิ่นขุดก่อนพี่น้อง แถวนี้แห้ง ต้นนี้เป็นตาตายค่ะพี่น้อง แล้วจะคุ้มละเฒ่า ฮะ <laughs> สิปลูกจักร้อย เอาจักร้อย โอ้ย เอาหน่อยแหละ เออ
อันนั้นมือก็ใส่ถุงมือนะมาลองดู
ช็อตแล้วนี่
ช็อตแล้ว
เปิดไฟแล้ว
เปิดแล้ว อันไฟดู
อิหยังใส่นะ เกี่ยว ยังเกี่ยวยายายแปร ฮะ จับมึงดูดำ ทดลองมึงดูหา
บ่ได้ มันสอดเฮาแหละ
มันสอด เป็นอะไรมันสอดมึง
มันงาบสัตว์มันแห่ตึกเลย บ่มีใจ
เฮ้อ นั่น <laughs>
มันแห้ง
เป็นอะไร
มันแห้งสั่นเฮาสิแห่ตึกเลย
อีหลีติ งัวมันเป็นตาย่านอยู่บ่ซะนี่
กะลบเลย
ฮอบที่พี่น้องเอ้ย ไคกว่าเฮ็ดฮั้วอีกแล้วเนาะพ่อเฒ่า
โอ้ย
เออ กูบ่ทันอยากตายมึงเฮ็ด
ฮั้ว เดือนหนึ่งสิแล้วหรือบ่
เพื่อสิแล้วเนาะ เพื่อสิขนไม้ขนตอกมาใส่เนาะ
มื้อเอาเฮาเอามาใส่
อันนี้ยังว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็กู้ไว้ใช้อีกต่อไปก็ได้เนาะ
เฮาต่อ ไอ้ใจแม่นบ่
กำลังเริ่มติดเลยเนาะพ่อเฒ่านี่
กำลังแล้วนี่
อีพ่อแล้วจะทดลอง เออ
เลือกมากยาก
โอ้ พ่อเฒ่าเอ้ย คันเป็นก็หลายเติบได้นี่
เออ 100 ปลาย พูนเบิ่งเลย
เออ เอาเต็มไฮ่แล้ว เอาเต็มอัดๆ โลด เด้อ กูเบิ่งในมือมึง
ได้ มือเจ้าบ่ใส่ถุงมือ
บ่แล้ว อย่าเฮ็ดบักนาวมึง
พยานบอกไม่ ก็ไปจับมันอยู่กล้องดูหั่นน่ะ
มันกะถั่วซะเนาะ เน่งแนวใดนี่ เน่งลงมาแนวใด เน่งอยู่ปลายไม้บ่
นี่ตอกใส่เบิด เอาขึ้นกกงิ้วยานมันหักกำแพง
เออ เน่งลงมา
พู้น กกม่วง กกไผ่ กกงิ้วน้อย กกงิ้วทุกคน
ต้องบ่ให้มันเถิงคนเนาะ บ่ให้คนเถิง แม่เฒ่าไปไสนี่ ใช่ กินเลยเด้ เห็นก้างปูก้างปลายายอยู่
กินข้าวหอมบ่ได้กินน้ำ
เมียมันก็บ่อยู่แล้ว เมือนอนพุ้นคืนหนึ่งเลย เมือกินดองเด้ ดองพี่น้องเพิ่นบ่
ใจว่าบ่ชอด
ถ้ามันงามก็เป็นตาอยู่ดอกเนาะพ่อเฒ่านี่
ลมแฮง
แม่เฒ่าเพิ่นว่า น้ำหนองตัวนี้บ่พอกัน ลงจูบเอาโลดพุ่นหนองเจ้านะพ่อเฒ่า
จูบมาโลดแหละ
ไว้มันก็แห้งนะพ่อเฒ่า
ถุงสามถุง
ห่วย บ่เถิงก็จำเป็นได้เถิงแหล้ว คันโตนี้ไปเบิดอีหลีก็ดิ <laughs> หลายเติบเนาะพ่อเฒ่านี่เนาะ
หลาย ย่านแต่บ่ระบาดบ่ได้มันนั่นแหละ
เนาะ
สองกะเอา หดสองกะ
ตอนเช้ากับตอนแลงบ่ มื้ออื่นนี่เด้นี่ มื้ออื่นก็เริ่มแล้ว เริ่มหดแล้วนี่ บามื้อที่ 3 น่ะ
หึ
เเมือดองเมือแล้ว
มือดอง
งัวมันก็สิกล้ามาใกล้อยู่บ่เนาะ
ใกล้ สู้ดีเป็นดง มันบ่แม่นไฟดง มันไฟยาง
บ่แม่นมันสิดูดบาดเดียว มันก็แมบตามไฟมันเด้งหั้นแหละ เขาปรับจนจำเลย
หน่วยละพัน ไม่ ดอก อันนี้ของพ่อน้องดำพี่น้อง เพิ่นสิปลูก มันสิพายังอีก 1 ไฮ่ 2 ไฮ่ 3 ไฮ่ ยัง 4 ไฮ่ ยัง 4 ไฮ่ก็แม่นเบิดส่ำนี้พี่น้อง ลงคลิปอยู่อีดำ
บ่มีเน็ตลง
ตายหนาวมึง
เฮาบ่ได้มีเงินได้ไปก่อน เฮาไม่ได้แต่ตอนนั้นได้ 3 ต่อ 3
น้องดำบ่ได้ลงคลิปว่าซั่น บ่มีเงินเติมเน็ตพี่น้อง
เดือนหนึ่ง
เหี่ยวบ่ล่ะแถวนี้ ต้นเหี่ยวต้นบ่เหี่ยวพี่น้องเอ้ย ย่านแต่ลมนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันก็เหี่ยวบ่ล่ะนี่ก็ อันนี้ก็ขุดปลูก ปลูกเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ แถวนี้สิบ่ได้หดดุ เพราะมันซุ่ม ยังอีกสามไฮ่ สี่ไฮ่ เพื่อสิแล้วเนาะ เอ้า หลายกว่านี้ก็ยังแล้วผ่านมา ม่วนมันงามก็แนมไปก็เขียวอยากปกปากขุมแหละ งามเด้ไฮ่นี่พี่น้อง ไฮ่นี่งามอีหลีไฮ่นี่ มันแน่นี่ แต่ละเบี้ยนะ พี่น้องเบิ่งดูนี่ คือต้นนี้เป็นตาสิตายแท้อันนี้ หึ คันสิตายแล้วก็ คันได้คือม่วนเนาะพี่น้องนี่ คือสิคักนี่งามแท้เลย อ่ะ ตัวงามตัวขี้ร้ายสลับกันไป แต่ที่แน่ๆ ต้องบ่ตาย ต้องรอด มาดูนี่ แถวนี้นี่พี่น้องเอ้ย งามนี่ ขี้ร้ายแต่ไฮ่นี่แหละนี่ ขี้ร้ายเนี่ยแต่ไฮ่นี่ มันก็บ่ทันสัตว์ มื้ออื่นนี่ก็หดน้ำอีกแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง มื้อนี้ออกมาสวน ลงขุดต่อเลย ไฮ่หนึ่ง ชุมเพิ่นก็